ฝั่งนู้นมีลง
ครับพี่เชิญก่อนเลยแป๊บเดียวเน็ตลงครึ่งคันเลยอะ
ไม่จริงเราเราไม่กี่คน เก็บตังค์ดูโก้เก็บตังค์อะไรลงไป แม่ลงไม่กี่
แล้วที่ใครเอามาลานปุ้ย
หน้ารับหน้าเรา
Take it easy,
น่ะจอดแกก็ได้นะแกไม่
killer.
แกกลับรถ แกไม่ดูรถมันลง
No one can hurt me, it's true. Hey there,
ตรงนี้นะ
น้องลงสุพรรณ
หน้า
killer.
ใช่ไหม
พรบนะมันจะมีถนนเข้า
Your kind
บอสอใช่ไหม
มันจะ
is as old as the
ลงไปนั่งหน้า
เรา จอดให้รถทางแคบจอดแม่
world.
ให้มันโดดมันไม่โดด โดนเราก็ไม่ผิด ถ้าเราจะมาดูมันจะดูตอนไม่มีคน
Not a bird of prey,
สาร
nor a crocodile,
ภาพที่เห็นไปนะคะจะเป็นกรณีรถตู้โดยสารสาธารณะที่วิ่งระหว่างอนุสาวรีย์ชัยไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
nor a serpent's bite. No beast of this earth
ซึ่งจะผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จังหวัดอ่างทองจำนวนผู้โดยสารที่เห็นว่าเกินนะคะจะเป็นผู้โดยสารที่ขึ้นตรงบริเวณจังหวัดอ่างทองไปอำเภอวิเศษชัยชาญ
like me find, nor I can fly.
นะคะ
Nothing and no one,
กรณีผู้โดยสารเกินเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นผู้โดยสารที่นั่งมาในรถคัน นี้
no one can hurt me
เราสามารถที่จะดำเนินการได้ทันทีเลยเพราะว่าถือว่าเรานั่งโดยสารรถที่ไม่ปลอดภัยแล้วนะคะก็คือว่าหนึ่งเราสามารถที่จะโทรแจ้ง
like you.
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที
Come out and play, said the lamb
ถ้านึกเบอร์อะไรไม่ออกให้โทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
to the lion, one warm summer's day.
หรือสองโทรไปที่หนึ่งห้าแปดสี่นะคะซึ่งเป็นกรมขนส่งทางบกมีหน้าที่ที่จะรับเรื่องร้องเรียนในกรณี รถ
But she looked too long
โดยสารสาธารณะโดยเฉพาะนะเราก็สามารถที่ให้ ตำรวจเนี่ยดักสกัดจับ
into his eyes, and that's not a mistake I'll make.
รถคันดังกล่าวได้ ดีกว่าที่จะวิ่งไปแล้วเกิดอันตรายค่ะสำหรับผู้บริโภคนะคะที่ต้องการใช้สิทธิ์ในเรื่องของการร้องเรียนหรือว่าการแจ้งเบาะแสรถโดยสารสาธารณะไม่ปลอดภัยเราสามารถใช้ช่องทางได้ถึงสี่ช่องทางด้วยกันนะคะอันแรกเนี่ยคือว่าแจ้งที่เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งซึ่งเป็นเบอร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเราสามารถที่จะใช้ช่องทางนี้เป็นอันดับแรกเลยอันดับที่สองก็คือหนึ่งห้าแปดสี่นะคะซึ่งเป็นเบอร์ของกรมขนส่งทางบกจะมีศูนย์ในส่วนของความคุ้มครองผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะอยู่แล้วนะส่วนอันที่สามก็คือว่าแจ้งมาที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคค่ะเพราะว่าทางมูลนิธิจะมีโครงการส่งเสริมสนับสนุนสิทธิผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของรถโดยสารโดยตรงและช่องทางที่สี่ค่ะคือสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ซึ่งจะมี ช่องทางที่เปิดให้กับประชาชนได้แจ้งเหตุอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Twitter เอส เอ็ม เอส หรือว่าการโทรไปแจ้งที่ทางสถานีโดยตรง หรือว่าท่านที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถตู้นะคะว่าจะมีความปลอดภัยหรือว่าอันตรายยังไง สามารถติดตามได้ที่นิตยสารฉลาดซื้อสื่อเพื่อผู้บริโภคของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ฉบับเดือนกรกฎาคมได้ และพบกับเราได้เป็นประจำนะคะที่รายการรู้สิทธิ์ Online ผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท consumerthai ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ